Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก AI อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ Line @gpt888 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด
สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ผลงานหน้าช่องบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์5-1 คู่นี้เข้าวิน อินเตอร์มิลานบุกไปชนะซัสซูโอโล 5-0 คู่นี้ก็เข้าวิน ส่วนเรอัลมาดริดบุกไปชนะบาเลนเซีย 2-0 คู่นี้ก็เข้าวินเช่นกัน และอีก 2 คู่ที่เหลือก็เข้าวินเช่นเดียวกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกม และสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด 12 คู่ คู่แรก เวลา2ทุ่ม45 นาซาฟกาชิ พบอัลโชตา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน มังกรฮุสเบกจอมแกร่งในถิ่น ฟอร์มล่าสุดในรายการนี้ยังฝืดสนิทหลังแพ้รวดมาหลายนัด แต่มีจุดแข็งที่การเล่นในบ้าน ซึ่งมักจะครองบอลได้ดี และมีความเขี้ยวตามสไตล์ฟุตบอลอุซเบกิสถาน โดยเน้นเกมรับที่รัดกุมเป็นพิเศษ เพื่อหวังคะแนนแรกในรอบแบ่งกลุ่ม สถานการณ์ของทีมเยือน ตำรวจอิรักฟอร์มร้อนแรง ผลงานในลีกในประเทศยอดเยี่ยมมากด้วยการชนะรวดมาต่อเนื่อง แต่จุดอ่อนคือมาตรฐานในระดับทวีปที่ยังเป็นรอง โดยเฉพาะเกมนอกบ้านในรายการนี้ที่มักจะเสียประตูง่าย และยังหาชัยชนะไม่ได้เลยจากการออกเยือนคู่แข่งที่แข็งแกร่ง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ถือเป็นการเจอกันครั้งแรก นาซาฟกาชิยังไม่ชนะใครในรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นนี้ ขณะที่อัลโชตามีเพียง1คะแนนจากการลงเล่น 6 นัด ทัศนะและบทสรุปเจ้าถิ่นต้องการคะแนนเพื่อกู้หน้าในรังเหย้าและมีข้อได้เปรียบเรื่องสภาพอากาศและเสียงเชียร์แม้ทีมเยือนจะฟอร์มดีในลีกแต่เกมนอกบ้านระดับเอเชียยังเป็นปัญหาใหญ่ คาดว่าเจ้าบ้านจะอาศัยความเขี้ยวเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด นาซาฟกาชิ 1 อัลโชตา 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมนาซาฟกาชิ กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนาซาฟกาชิ 0.25 คู่ที่ 2 เวลา2ทุ่ม45 อันวาดะพบอันอาลี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน มังกรเขากวางผู้ไร้พ่ายในรัง ฟอร์มล่าสุดในบ้าน ยังคงความแข็งแกร่งไม่แพ้ใครตลอด 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 2 มีจุดแข็งที่เกมรุกดุดัน และเล่นในถิ่นได้อย่างมั่นใจ แต่มักมีปัญหาเรื่องสมาธิในเกมรับที่เสียประตูง่ายในช่วงท้ายเกม สถานการณ์ของทีมเยือน ราชาแฮมเจกดา ฟอร์มร้อนแรง โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะ 5 จาก 6 นัดหลังสุด และยังไม่แพ้ใคร จุดอ่อนคือสถิตินอกบ้านในถ้วยเอเชียที่บางครั้งมักจะติดประมาทแต่มีจุดแข็งที่เกมรุกเฉียบคม และมาตรฐานนักเตะต่างชาติที่เหนือกว่าคู่แข่งชัดเจน สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ทั้งคู่พบกันในถ้วยเอเชีย 3 ครั้ง อันวาดะชนะ 1 ครั้ง และเสมอไป 2 ครั้ง โดยอันอาลียังไม่เคยบุกมาชนะที่นี่ได้เลย การพบกันล่าสุดที่สนามแห่งนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ในรอบแบ่งกลุ่มปี 2020 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มกำลังดี เจ้าบ้านมีสถิติเฝ้ารังที่ยอดเยี่ยม และทางบอลไม่เป็นรองทีมเยือนเลย ขณะที่ทีมเยือนพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม คาดว่าเกมจะเปิดแลกกันสนุก และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ สกอร์ที่คาด อันวาดะ 1 อันอาลี 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอันวาดะกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอันวาดะ 0.5
คู่ที่ 3 เวลา 5 ทุ่ม เล็กวิยาเอสซีอันดูไฮ พบอัลชาจา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน อัศวินสีแดงจอมวางหมาก ฟอร์มล่าสุดค่อนข้างฝืด หลังไม่ชนะมา 2 นัดติด แต่มีจุดแข็งที่เกมรับ ซึ่งเสียประตูยากมาก เสียเพียง 3 ประตูจาก 6 นัดหลัง และมาตรฐานการเล่นในบ้านที่ยังรักษาความเขี้ยวระดับทวีปไว้ได้ดี เน้นการครองบอลและกดดันคู่แข่งอย่างเป็นระบบ สถานการณ์ของทีมเยือน ราชาแห่ง UAE รุกจัดจ้าน ฟอร์มโดยรวมยังเอาแน่นอนไม่ได้ แต่มีจุดแข็งที่เกมรุก ซึ่งทำประตูได้ต่อเนื่อง ยิง 11 ลูกจาก 6 นัดหลัง อย่างไรก็ตาม จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่ค่อนข้างเปราะบาง และมักเสียสมาธิยามออกไปเล่นนอกถิ่น โดยเพิ่งจะแพ้ขาดลอยในเกมลีกนัดล่าสุด สถิติที่น่าสนใจ Head to Head สถิติการพบกัน 2 ครั้งหลังสุด ผลัดกันแพ้ชนะทีมละ 1 ครั้ง โดยเลกวิยาเคยเปิดบ้านเอาชนะได้ 2-1 ในรายการนี้ฤดูกาลปัจจุบันทั้ง 2 ทีมมีคะแนนเท่ากัน 7 คะแนน และอยู่ในอันดับติดกันในตาราง อันดับ 7 และอันดับ 8 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกันมาก เจ้าบ้านเน้นความรัดกุม และเกมรับที่เหนียวแน่น ขณะที่ทีมเยือนพร้อมเปิดเกมรุกแลก คาดว่าด้วยความเขี้ยวในรังเหย้า และระเบียบวินัยเกมรับที่เหนือกว่า จะช่วยให้เจ้าถิ่นเบียดเอาชนะทีมเยือนที่มีรอยรั่วในแนวรับไปได้แบบหวุดหวิด สกอร์ที่คาด เล็กวิยา SC 1 เอาชาจา 0 ตัวเน้นชี้ไปทีมเล็กวิยา SC กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเล็กวิยา SC 0.5
คู่ที่ 4
เวลา 5 ทุ่ม
อันอัลหลีดูไบ พบอัลฮิลาน สถานการณ์ของเจ้าบ้าน อัศวินสีแดง ฟอร์มแรงหยุดไม่อยู่ อยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรงถึงขีดสุด หลังคว้าชัยชนะมา 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดแข็งอยู่ที่เกมรุกที่ดุดันและเฉียบคมอย่างมาก โดยกระหน่ำไปถึง 21 ประตูจาก 6 เกมหลังสุด พร้อมสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง ชนะรวด 5 นัดติด และเสียประตูน้อยมาก สถานการณ์ของทีมเยือน ราชันแห่งเอเชียจอมไร้พ่าย ยังคงรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งได้อย่างยอดเยี่ยม โดยไม่แพ้ใครเลยตลอด 6 นัดหลังสุด จุดแข็งอยู่ที่ความสมดุลของทีม และการควบคุมจังหวะเกมที่เหนือชั้น แต่อาจมีจุดอ่อนเล็กน้อยที่การเสียสมาธิช่วงต้นเกม จนทำให้ผลการแข่งขันจบลงด้วยการเสมอในบางนัดที่ควรชนะ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head อันฮิลานมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนในการพบกันช่วงหลัง โดยเอาชนะไปได้ถึง 3 จาก 4 ครั้งล่าสุดที่เจอกัน สถิติการบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ 2 ครั้งหลังสุด อันฮิลานเป็นฝ่ายบุกมาคว้าชัยชนะกลับออกไปได้ทั้งหมด ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มกำลังสด และยังไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนาน เจ้าบ้านมีเกมรุกที่วูบวาบและได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่น ขณะที่ทีมเยือนพกดีกรีจ่าฝูง และทางบอลที่ข่มมิด คาดว่าเกมจะเปิดแลกกันสนุก และเป็นทีมเยือนที่นิ่งกว่า เบียดเอาชนะไปได้แบบสุดมัน สกอร์ที่คาด อันอัลหลีดูไบ 1 อัลฮิลาน 3 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอัลฮิลาน กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอัลฮิลาน 1.0
คู่ที่ 5 เวลาตี 3เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบมิดเดิลสโบรสถานการณ์ของเจ้าบ้าน ดาบคู่ผู้ศรัทธาในรัง ฟอร์มในบ้านเริ่มกลับมาดุดัน หลังคว้าชัย 2 นัดติดยิงได้ถึง 6 ประตูจากเกมในถิ่นล่าสุด จุดแข็งคือการเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่มักจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ภาพรวมจะยังรั้งอยู่อันดับ 15 และมีปัญหาเกมรับที่เสียประตูค่อนข้างง่าย สถานการณ์ของทีมเยือน สิงห์แดงแรงฤทธิ์ลุ้นขึ้นจ่าฝูง ผลงานร้อนแรงสุดขีดด้วยการชนะรวดในลีกมา 5 นัดติดต่อกัน จนขยับขึ้นมารั้งรองจ่าฝูง จุดแข็งคือเกมรุกที่เฉียบคม และทรงประสิทธิภาพที่สุดในลีกช่วงนี้ โดยกระหน่ำไปถึง 15 ประตูจาก 6 เกมหลังสุดพร้อมระบบการเล่นที่ลงตัว และมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม สถิติที่น่าสนใจ Head to Head Middlesbrough มีสถิติที่เหนือกว่าในการพบกันช่วงหลัง โดยเอาชนะไปได้ถึง 3 จาก 5 ครั้งหลังสุดที่เจอกัน สถิติการพบกันที่บ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่มักจบด้วยผลชนะของเจ้าบ้าน ชนะ 4 จาก 5 ครั้งหลังสุดในถิ่นตนเอง ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านแม้จะฟอร์มในรังดีขึ้น แต่ต้องรับมือกับของแข็งที่สุดในเวลานี้มิดเดิลสโบรมาด้วยเป้าหมายขึ้นจ่าฝูง และมีเกมรุกที่น่ากลัวเกินกว่าแผงหลังเจ้าถิ่นจะต้านทานไหว คาดว่าความนิ่งและความคุณภาพทีมของทีมเยือนจะช่วยให้พวกเขาเบียดคว้าชัยไปได้ในเกมที่เปิดแลกกันสนุก สกอร์ที่คาดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1 มิดเดิลสโบร 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมมิดเดิลสโบรกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งมิดเดิลสโบร 0.25
คู่ที่ 6 เวลาตี 3 บียาริลพบเอสปันยอล สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เรือดำน้ำสีเหลืองที่ต้องกู้ชื่อ รั้งอันดับ 4 ของตาราง แต่ฟอร์มช่วงหลังสะดุดหนักไม่ชนะใครมา 5 นัดติดในทุกรายการ โดยเฉพาะปัญหาเกมรับที่เสียประตูมา 10 นัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตาม จุดแข็งยังอยู่ที่มาตรฐานการเล่นในบ้าน และแนวรุกที่พร้อมกลับมาคลำเป้าได้ทุกเมื่อ สถานการณ์ของทีมเยือน ไอ้นกแก้วในสภาวะวิกฤตอยู่อันดับ 6 แต่ผลงานดิ่งเหว ไม่ชนะใครมา 5 เกมรวด และแพ้รวดใน 3 นัดหลังสุด จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบาง และเสียประตูง่ายยามออกนอกบ้าน อีกทั้งนัดนี้จะขาดกองหน้าตัวเก่ง และนักเตะที่ยืมตัวมาจากคู่แข่ง ซึ่งลงสนามไม่ได้ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head บียาริลมีสถิติข่มมิดด้าม ด้วยการเอาชนะเอสปันยอนได้ตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกัน เอสปันยอนสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในการมาเยือนสนามแห่งนี้ 3 ครั้งหลังสุด เสมอ 1 แพ้ 2 ทัศนะและบทสรุปทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงฟอร์มตกด้วยกันทั้งคู่ แต่บียาริลยังมีมาตรฐานนักเตะและทางบอลที่เหนือกว่าชัดเจนยามเจอเอสปันยอนประกอบกับความได้เปรียบในบ้าน และความมุ่งมั่นที่จะรักษาพื้นที่ท็อป 4 เชื่อว่าทัพเรือดำน้ำจะอาศัยความเก๋าเบียดคว้าชัยได้ สกอร์ที่คาดบียาริล 2 เอสปันยอน 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบียาริลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบียาริล 0.75
คู่ที่ 7 เวลาตี 2:30 ราซิ่งซานตันเดพบมิรันเดส สถานการณ์ของเจ้าบ้านจ่าฝูงผู้กระหายชัยชนะ รั้งตำแหน่งผู้นำตารางด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีสะดุดแพ้กรานาดาในนัดล่าสุด แต่จุดแข็งยังอยู่ที่เกมรุกดุดัน และทรงพลังที่สุดในลีก โดยทำประตูเฉลี่ยมากกว่า 2 ลูกต่อเกม และมีสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิม สถานการณ์ของทีมเยือน น้องใหม่ท้ายตารางวิกฤตหนัก สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตหลังจมอยู่อันดับสุดท้ายของลีก จุดอ่อนคือแนวรับที่รั่วไหล และเสียประตูง่ายที่สุดในดิวิชั่น เสียไปแล้ว 41 ประตู อีกทั้งฟอร์มนอกบ้านยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาอย่างยาวนาน และเสียความมั่นใจอย่างหนัก สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Racing Santander บุกไปเอาชนะมาได้ถึงถิ่น 1-3 สถิติการเจอกัน 4 นัดหลังสุดมีประตูเกิดขึ้นรวมกันถึง 16 ลูก เฉลี่ย 4 ประตูต่อเกม ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่ห่างชั้นกันมาก ระหว่างจ่าฝูงและทีมบ๊วย เจ้าถิ่นที่เหนือกว่าทุกประตูจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรก เพื่อกู้ชื่อจากความพ่ายแพ้นัดก่อน ขณะที่ทีมเยือนไม่มีทีท่าว่าจะต้านทานความหลายๆในเกมรุกของเจ้าบ้านได้ คาดว่าจะเป็นชัยชนะที่ขาดลอยสำหรับเจ้าถิ่น สกอร์ที่คาดรัสซิ่งซานตันเด
3 มิรันเดส 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมรัสซิ่งซานตันเดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งรัสซิ่งซานตันเด 1.25 คู่ที่ 8 เวลาเที่ยงคืนครึ่งอาตาลันตาพบเครโมเนเซ่สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เทพธิดาจอมถล่มประตู ฟอร์มในบ้านดุดันสุดขีด ล่าสุดเพิ่งเปิดรังถล่มยักษ์ใหญ่มา 3-0 จุดแข็งอยู่ที่เกมรุกที่หลากหลายและเฉียบคม โดยเฉพาะการเล่นในถิ่นที่ชนะถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุด และเก็บคลีนชีตได้เกือบทุกนัด มาตรฐานทีมเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างชัดเจน สถานการณ์ของทีมเยือน เสือน้อยอาการหนัก สถานการณ์วิกฤตหลังไม่ชนะใครเลยตลอด 6 นัดหลังสุด เสมอ 2 แพ้ 4 จุดอ่อนร้ายแรงอยู่ที่เกมนอกบ้านที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น และยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยตลอด 5 นัดเยือนล่าสุด ความมั่นใจถดถอย และมีรอยรั่วในแนวรับให้เห็นทุกนัด สถิติที่น่าสนใจ Head to Head อาตาลันตามีสถิติที่ไม่เคยแพ้เครโมเนเซ่เลย จากการพบกัน 4 ครั้งหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 การพบกันที่บ้านของอาตาลันตาครั้งล่าสุดในลีกจบลงด้วยผลเสมอ 1-1 แต่หากย้อนไปในบอลถ้วย เจ้าถิ่นเคยถล่มขาดถึง 3-0 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมที่ฟอร์มสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง เจ้าบ้านกำลังมั่นใจ และต้องการแต้มเพื่อขยับขึ้นไปเกาะกลุ่มท็อป 4 ขณะที่ทีมเยือนไม่มีทีท่าว่าจะต้านทานเกมรุกที่ดุดันของเจ้าถิ่นได้ โดยเฉพาะเมื่อต้องออกมาเยือน คาดว่าจะเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างขาดลอยสำหรับเจ้าบ้าน สกอร์ที่คาดอาตาลันตา 3 เครโมเนเซ่ 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาตาลันตากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาตาลันตา 1.25 คู่ที่ 9 และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตี 2:45 โรมาพบไกยารี สถานการณ์ของเจ้าบ้านหมาป่าเหลืองแดงผู้แข็งแกร่งในรัง ฟอร์มล่าสุดอาจมีสะดุดไปบ้าง หลังแพ้อูดิเนเซ่ แต่จุดแข็งยังอยู่ที่การเฝ้าบ้าน ซึ่งยังไม่แพ้ใครตลอด 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 1 มีวินัยเกมรับในถิ่นที่ยอดเยี่ยม โดยเสียเพียง 2 ประตู จากการลงสนาม 5 นัดล่าสุด พร้อมสภาพทีมที่มุ่งมั่นทวงแต้มเพื่อพื้นที่ท็อป 4 สถานการณ์ของทีมเยือน ชาวเกาะฟอร์มร้อนแรงติดลมบนกำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มหลังชนะรวดมา 3 นัดติดต่อกันในลีก รวมถึงการเอาชนะทีมใหญ่มาได้ ความมั่นใจเต็มเปี่ยม และมีเกมรุกที่วูบวาบเฉียบคมในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามจุดอ่อนคือสถิติเกมนอกบ้านที่ยังขาดความสม่ำเสมอ และมักจะเสียประตูง่ายเมื่อเจอแรงบดบี้หนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head โรม่ามีสถิติการเปิดบ้านรับมือคู่นี้ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยคว้าชัยชนะได้ถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่พบกันในสตาดิโอโอลิมปิโก การเจอกันในนัดแรกของฤดูกาลนี้ Reverse Fixture เป็นกายารีที่เฉือนชนะมาได้ก่อน 1-0 ทำให้โรม่าต้องการล้างตาในเกมนี้หนัก ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่น่าสนใจ ระหว่างโรม่าที่เล่นในบ้านได้ชัวร์กับกายารีที่กำลังคึกขวัน แม้ทีมเยือนจะมาด้วยความมั่นใจสูง แต่สถิติที่นี่มักจะเป็นงานยากเสมอ คาดว่าเจ้าถิ่นจะใช้ความเขี้ยว และมาตรฐานเกมรับที่แน่นกว่า เบียดเก็บชัยชนะล้างแค้นไปได้แบบหืดจับ สกอร์ที่คาดโรม่า 1 กายารี 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโรม่ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโรม่า 1.25 คู่ที่ 10 เวลาตี 2:45 อาเมียงส์พบแกลกมงฟุต สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ยูนิคอร์นจมปลักโซยล่าง ฟอร์มล่าสุดยังกู้ไม่กลับหลังพ่ายมา 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดแข็งอยู่ที่ความพยายามเน้นเกมรับในบ้าน เพื่อหยุดยั้งความพ่ายแพ้ แต่ปัญหาระบบการเข้าทำที่ฝืดเคือง ยิงได้น้อยมากทำให้เก็บแต้มได้ยากลำบากในช่วงที่ผ่านมา สถานการณ์ของทีมเยือนกองทัพหอกเหล็กนอกถิ่นเปื่อย ผลงานแย่พอกัน หลังแพ้รวด 3 เกมหลังสุดในลีก จุดอ่อนร้ายแรงคือเกมนอกบ้านที่หวังผลไม่ได้เลย โดยชนะเพียงครั้งเดียวจากการออกเยือน 5 นัดหลังสุด สภาพจิตใจค่อนข้างแย่ และมีปัญหาในการรักษาความสม่ำเสมอของแผงหลัง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุด แกลกมงฟุตทำได้ดีกว่าชัดเจน โดยการชนะ 3 เสมอ 1 และอาเมียงส์ชนะเพียงครั้งเดียว การเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นแกลกมงฟุตที่เบียดเอาชนะไปได้ 2-1 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มตกต่ำทั้งคู่ และต้องการคะแนนเพื่อหนีส่วนอันตราย เจ้าบ้านอาเมียงส์มักจะเล่นแบบรัดกุมเมื่ออยู่ในถิ่น ขณะที่ทีมเยือนเกมนอกบ้านขาดความอันตราย แต่คาดว่าเจ้าบ้านจะเฉือนชนะไปได้ สกอร์ที่คาดอาเมียงส์1แกลกมงฟุต0ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาเมียงส์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาเมียงส์เสมอ คู่ที่ 11 เวลาตี 1:45 ฟามาลิเคาพบ AVS ฟุตบอลศาสตร์ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน อัศวินสีคราม เตรียมถอนแค้น แม้ล่าสุดจะออกไปแพ้ยับมา 5-0 แต่สถิติในบ้านยังแข็งแกร่ง และเสียประตูยากมาก เสียเพียง 3 ประตูจาก 5 นัดหลัง จุดแข็งอยู่ที่การสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำและเกมรุกที่วูบวาบเมื่อได้เล่นในถิ่นตนเอง พร้อมมุ่งมั่นเก็บชัยเพื่อเกาะกลุ่มครึ่งบนของตาราง สถานการณ์ของทีมเยือน วิกฤตหนักทีมบ๊วยหลังพิงฝา สถานการณ์ย่ำแย่ถึงขีดสุด หลังไม่ชนะใครเลยตลอด 20 นัดล่าสุดในลีก จุดอ่อนร้ายแรงอยู่ที่เกมรับ ซึ่งเสียประตูง่าย และเสียประตูอย่างน้อย 2 ลูกในหลายนัดหลัง อีกทั้งสถิตินอกบ้านยังหวังผลได้ยาก และมีปัญหาเรื่องการครองบอล รวมถึงความเด็ดขาดในการจบสกอร์ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ฟามาลิเคามีสถิติข่มมิดด้าม จากการเอาชนะ AVS ฟุตบอลศาสตร์ได้ทั้ง 3 ครั้งที่เคยพบกัน การเจอกันที่บ้านของฟามาลิเคาครั้งล่าสุด เจ้าถิ่นถล่มเอาชนะไปได้ขาดลอยถึง 4-1 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่ความมั่นใจต่างกันชัดเจน เจ้าบ้านต้องการกู้ชื่อจากนัดก่อน และมีทางบอลที่ข่มทีมเยือนอย่างหนัก ขณะที่ทีมเยือนฟอร์มดิ่งเหว และยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ คาดว่าเจ้าถิ่นจะคุมเกมได้ทั้งหมด และอาศัยความเด็ดขาดที่เหนือกว่า เอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาด ฟามาลิเคา2 AVS ฟุตบอลศาสตร์0ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมฟามาลิเคากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งฟามาลิเคา 1.0
คู่สุดท้าย คู่ที่ 12 เวลาตี 3:45 ปอร์โต้ พบสปอร์ติ้งลิสบอน สถานการณ์ของเจ้าบ้าน มังกรน้ำเงินจอมแกร่งในรังจ่าฝูงที่โชว์ฟอร์มดุดันในบ้านอย่างยิ่ง ด้วยสถิติชนะรวด 5 นัดหลังสุดในถิ่นตนเอง ยิง 13 ประตู เสียเพียง 2 ประตู แม้นัดล่าสุดจะสะดุดแพ้นอกบ้านมา แต่จุดแข็งยังอยู่ที่เกมรับที่เหนียวแน่นที่สุดในลีก และระบบการเล่นที่ทรงพลังยามเฝ้าเสา สถานการณ์ของทีมเยือน สิงโตลิสบอนผู้ไร้เทียมทาน รองจ่าฝูงที่อยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดขีด หลังชนะรวดมา 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการ รวมถึงชัยชนะเหนือทีมระดับยุโรป จุดอ่อนคือมักจะเสียประตูง่ายยามออกนอกบ้าน แต่ชดเชยโดยเกมรุกที่เฉียบคม และทรงประสิทธิภาพที่สุดในลีกเวลานี้ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดค่อนข้างสูสี โดย Sporting Lisbon ชนะ 2 ปอร์โตชนะ 1 และเสมอ 2 ครั้ง อย่างไรก็ตาม ปอร์โตไม่แพ้ Sporting Lisbon ในบ้านตัวเองมานานกว่า 3 ปี ชนะ 2 เสมอ 3 จาก 5 นัดหลังที่เจอกันในบ้าน ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ 2 ทีมที่ดีที่สุดในลีกปัจจุบัน ปอร์โตมีความได้เปรียบสูงมากยามเล่นในบ้าน ขณะที่ Sporting Lisbon ก็พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม คาดว่าเกมจะเปิดแลกกันอย่างสูสี และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ จากการชิงจังหวะที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อย สกอร์ที่คาด ปอร์โต 1 Sporting Lisbon 1
ตัวเน้นชี้ไปที่ทีม Sporting Lisbon กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่ง Sporting Lisbon 0.25
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ Line @gpt888 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ AI ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ